แบตสำรองรองรับการชาร์จไร้สายแบบแม่เหล็กยึดติดแน่น รองรับการชาร์จไร้สาย QI2 จะเป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Orsen eloop Thailand นะคะ วันนี้โบมีแบตสำรองอัปเกรดใหม่ดีไซน์เดิมค่ะ นั่นคือ EW54 10000 มิลลิแอมค่ะ รองรับเทคโนโลยี QI2 Wireless Charge 15 วัตต์ และชาร์จเร็วสูงสุด 20 วัตต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า EW54 เวอร์ชันอัปเกรดปี 2025 มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี EW54 10000 มิลลิแอมสายชาร์จ Type C ซองผ้า คู่มือการใช้งานค่ะ สำหรับ EW54 นะคะ จะมี 2 สีเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสีเทาและสีเงินนะคะ วัสดุทำจากพลาสติก ABS ค่ะ แต่ดีไซน์ใหม่ตรง magsafe จะมีวงแหวนที่นูนๆขึ้นมาแบบนี้ เพื่อระบายความร้อนขณะชาร์จค่ะ สเปคของ EW54 นะคะ จะคล้ายๆเดิมเลยค่ะ ความจุอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมนะคะ ยังคงใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์คุณภาพสูงอยู่นะคะ ตรงนี้จะมีขาตั้งนะคะที่สามารถกางออกมาตั้งวางโทรศัพท์มือถือแนวตั้งก็ได้แนวนอนได้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ enjoy กับการดูหนังดูซีรีส์ได้เลย ในส่วนของการชาร์จไร้สายนะคะ ก็อัปเกรดเวอร์ชันเป็น Wireless Charge QI2 ค่ะทำให้โทรศัพท์ iPhone เนี่ยชาร์จเร็วขึ้นนะคะ จาก 7.5 วัตต์เป็น 15 วัตต์เลยนะคะ โดยที่โทรศัพท์ iPhone ที่รองรับนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ แต่อย่าลืมอัปเดต iOS ให้เป็น 17.2 ขึ้นไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่ใช้ Android นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่า EW54 รองรับ QI2 15 วัตต์สำหรับ Android ที่รองรับอยู่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่ใช้ iPhone ตั้งแต่ iPhone 12 ขึ้นไป สามารถเอาโทรศัพท์มาแปะชาร์จแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ใช้ iPhone 8 ถึง 11 นะคะ สามารถซื้อเคสที่รองรับระบบแม่เหล็ก หรือริงแหวนแม่เหล็กนะคะ มาติดด้านหลังเพื่อใช้งานเพิ่มเติมได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ EW54 ยังมีพอร์ต Type C ให้อีก 1 พอร์ต รองรับการปล่อยกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จไฟเข้าและออกได้เลย สรุปนะคะ การอัปเกรดใหม่ๆ จะมีหลักๆอยู่ 4 อย่างก็คือ 1. ในส่วนของวงแหวนแม่เหล็กที่นูนขึ้นมาทำให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มช่องว่างระหว่างตัวมือถือและแบตสำรอง 2. มี interface การชาร์จไร้สายแบบใหม่แสดงผลชัดขึ้น 3. สามารถเช็คแบตเตอรี่คงเหลือของ power bank ผ่าน widget ใน iPhone ได้เลย ไม่ต้องกดเช็คเองให้ยุ่งยากแล้วค่ะ 4. รองรับ QI 2 15 วัตต์สำหรับรุ่นที่รองรับให้การชาร์จไร้สายรวดเร็วกว่าที่เคย ส่วนวิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาโทรศัพท์มือถือนะคะ มาแปะชาร์จกับ EW54 แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ต้องการความรวดเร็วขณะชาร์จนะคะ ต้องใช้สาย Type C นะคะ เสียบเข้าช่องพอร์ต Type C ตรงนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แบตสำรองของแท้จะต้องมีสติกเกอร์มอก.ติดอยู่ที่แพ็กเกจแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้มั่นใจว่าใช้งานได้อย่างปลอดภัยหายห่วงค่ะ สินค้ารับประกันให้ 1 ปีนะคะ ซื้อไปเสียมีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยไม่ต้องรอส่งซ่อมนะคะ และมาตรฐานใหม่เคลมไวใน 1 วันด้วยนะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อ EW54 นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok นะคะ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของเราด้วยนะ ใครอยากให้บอรีวิวสินค้ารุ่นไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ